อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น map Ultimate Driving นะ ตอนแรกมันชื่อ map Vehicle Simulator นะครับ อยู่ดีเปลี่ยนชื่อเกมเฉยเลย ก็เลยงงๆนะครับว่ามันมีอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หรืออะไรสักอย่างนะครับ หรือว่า Happy Full Day นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูแล้วกัน พอดีว่าพี่ก็ค่อนข้างเล่นเกมนี้ในหลายๆ stream มากๆนะครับ ก็เออ ก็เออเฮ้ยเอามาสอนซะหน่อย เกมนี้ก็เล่นได้ทั้งบนคอมและบนมือถือนะครับ ก็วันนี้มีอัปเดต มีรถ มีอะไรเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าเกมไปดูกันเลยดีกว่า อ่า นี่ครับ รถคันใหม่ <laughs> นี่ มันก็ค่อนข้างมีหลายคันนะครับ ที่เข้ามาใหม่ แต่พี่ก็เห็นรู้สึกว่าคนนิยมใช้คันนี้กันนะ เอารถกระโดดได้ด้วย อ่า คันนี้นะครับ เป็นคันใหม่ อุ้ย ก็เราสามารถซื้อได้ตรงนี้เลย เข้ามาในที่เราเกิดนะครับ อยู่หลังราคา สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยครับ ทำไมชื่อรถมันแปลกๆ บานาน่า บานาน่า เออ เนี่ยคันนี้นะครับ สี่หมื่น เห็นอย่างนี้นะครับ โคตรแรงนะ เออ นี่เดี๋ยวพี่ขับให้ดูนะครับ แม่งแรงกว่าคันหลายแสนบางคันอีกนะครับ แต่มันอาจจะเลี้ยวยากนิดนึง <laughs> อ่า เราถ้าเราไม่ไปนะครับ ให้เรากระโดดหนึ่งทีนะ เออ ในในมือถือก็เล่นได้นะครับ เกมนี้ ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราขี่แบบสั้นๆให้ดูก่อน เทสรถคันใหม่ ดูดูดูดิ เนี่ย เหยียบไปสองร้อยหกสิบได้เลยนะ นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งเครื่องนะเว้ย คือแรงขนาดเนี้ย แต่มันเลี้ยวยากมาก รถคันนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปลองเทสแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิ่งสนามสั้นหน่อยสักนิดหนึ่งละกัน เดี๋ยว อ่ะ สอนเล่นไปด้วยนะครับ เกมนี้นะครับก็จะมีเรื่องมือถือนะครับ มือถือเนี่ยมันก็จะมีแบบเลือกรถ เลือกช็อป เลือกอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเลือกเรียกรถนั่นเองนะครับ ก็มาคันแรกมันก็จะมีให้เราคันแรกนะครับ เราก็ซื้อสามารถซื้อในมือถือได้เลย ก็เนี่ยครับ มีหลายราคาเราก็ดูเอานะครับ เงินเราดูตรงไหนนะครับ กดแท็บนะครับ แล้วก็ดูเงิน อ่า พี่ไม่รู้ว่าบนมือถือดูยังไงนะ พี่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ พี่ก็ต้องขอโทษด้วย อ่ะ แล้วก็เรื่องวิธีการเข้าเล่นนะครับ ก็กดคำว่าเกมนี่เลย แล้วเราก็เลือกนะ มันมีหลายด่านนะ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นอะไรนะครับ อืม เราก็เลือกได้เลยนะ อืม อ่า สมมติ อ่า เนี่ยมีคนท้ามา อ่า อันนี้แบบเป็นแข่งสนามสั้นๆ อ่า พอดีพี่อยากลองคันใหม่คันนี้เหมือนกัน นี่ มาดูซิว่ามันจะได้กี่วิ อืม แบบซัดเต็มนะ แบบไม่ได้แต่งนะ ห้าจุดหก ห้าจุดหก อ่า พี่บอกเลยว่าหลายคันมีล้อนะครับ อ่ารถใหญ่หลายคันมีล้อแน่นอนคันนี้ สุดมากบอกเลย ตรงๆ ถ้าใครเล่นแบบนี้จะรู้นะครับว่ารถที่วิ่งได้ ห้าจุดหก โดยที่ไม่แต่งเนี่ย <laughs> มันต้องเป็นคันละเท่าไหร่ ก็ ก็น่าจะรู้นะครับ อ่า เดี๋ยวพี่เปิดเสียงให้ดังหน่อย แต่เสียงรถมันไม่มีอ่ะ ไม่ค่อยชอบตัวนี้ละ แต่รถแม่งเร็วมาก อ่า แล้วก็มีคันใหม่ที่เข้ามาที่เห็นเห็นนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง อืม มีดูกติดมั้ง อ่า ดูกติดเข้ามาคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูกติด อ่า เอ่อ คันละ สามล้าน สามล้านเท่าไหร่นะ เอ้ย สองล้านหก อ่า น่าจะคันนี้นะครับ ที่เข้ามาใหม่คันหนึ่ง ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่ไหม แต่พี่ว่าน่าจะใช่ เพราะตอนแรกพี่จำได้ว่ามีแค่สองคันก็คือล้านหกสองคัน ดูมันเพิ่มราคาปะ เอ๋ มันเพิ่มราคาเหรอ อ๋อ มัน อ๋อ มันเปลี่ยนชื่อแล้วเพิ่มราคารถเหรอ อ๋อ โอเค มัน มันน่าจะปรับปรุงเรื่องรถแล้วก็เพิ่มราคารถให้มันแพงขึ้นนะ ตอนแรกมันไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่เหรอ เพราะพี่ก็เป็นแฟนคลับของดูกติดนะครับ อ่า นี่ ดูกัสติก อ่า ก็ซื้อมาคันหนึ่งก็รู้สึกว่ากากมากก็เลยเออไม่ได้ใช้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอลองแต่งเครื่องนิดนึงนะครับ อ่า เราจะกดดูแมปได้นะครับ ดูแมปซ้ายท้ายมือ แล้วเราก็ดูนะครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง อ่า มันก็มีโซนรถ โซนขายเครื่องบิน โซนขายรถ โซนขายอะไรต่างๆนะครับ อ่า หลายคนอาจจะแบบว่าอยากได้มอไซค์นะ มอไซค์อยู่ตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้ นี่ ให้เรามาตรงนี้นะครับ มันจะมีร้านขายมอไซค์ แล้วส่วนแต่งรถนะครับ ก็ให้เป็น เอ่อ รูปนี้ รูปฟันเฟืองเนี่ย เออ เนี่ย ที่มันเขียนว่า Auto Shop อ่ะ Auto Shop ข้างหลัง อ่ะ เห็นไหม Auto Shop แค่นั้นครับ ก็แต่งรถได้ละ อ่า เดี๋ยวเราขอแต่งรถนิดนึง อ่า ขวางทาง อ่า นี่ การเข้าไปแต่งรถครับ ก็ประมาณนี้เข้าไป นี่ ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับ ก็คือสี อ่า แต่ละอย่าง แต่ละอย่าง อ่า มีคนถามว่าพี่สีนีออนยังไง นีออนกดเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างหน่อย มันจะมีนี่คำว่านีออนอย่างนี้ ราคาหนึ่งแสนนะครับ ให้เราซื้อ อ่า นี่ จะเป็นสีนีออนอย่างนี้ เย้ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ สำหรับนีออนนะ ถ้าคนไม่ได้แต่งสีฉูดฉาด อ่านี่พี่ใส่สีนี้ละกัน อ่ะแล้วก็เครื่องนะครับอยู่ฝั่งนี้หมดเลย ส่วนใหญ่นะครับเครื่องที่ ไม่ได้อะไรมากนะก็ใส่แม่งให้หมดเลยก็คือใส่พยายามแบบอันหลังให้หมดอะเออพี่เล่นพี่ก็ใส่อันหลังเกือบหมดนะครับบางอย่างครับที่ไม่ได้ใส่ น็อตก็ใส่ไป ใส่ไปเอาให้มันแรงๆไปเลย อันนี้ก็เป็นสีในในในตัดเนาะ อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นเทอร์โบก็ใส่ไปนะครับมันจะช่วยตอนเราใส่เทอร์โบ อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นล้ออ่ะล้อแล้วมันก็อยู่ที่เรานะครับจะใส่อะไร ฟังก์ชันของล้อ มันก็แล้วแต่เรา อันนี้ก็เป็นแบบขนาดเห็นไหมเห็นไหมขนาดล้อขนาดมีผลนะครับเลือกตรงนี้ บอกเลยว่ามีผลพอสมควรแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ อืม อันนี้ก็มีนะครับนี่ความเร่งเครื่องมันจะเร่งเครื่องได้ไกลกว่า อันนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกโชคอ่ะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากอันนี้ก็ปรับความเอียงของล้อนะครับ อ่ะก็มีประมาณนั้นแหละที่เหลือก็พูดตรงๆก็ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้มีอยู่แค่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวเรา จะพาไปแข่งด้วยนิดนึงเพราะว่าหลายคนก็ ผมไม่รู้นะว่าเอ้ยมันจะแข่งยังไงเราก็กด เหมือนที่บอกครับตอนแรกกดตรงปุ่มตรงกลางนะครับเวลาจะกลับไปหน้าเมนูอ่าเหมือนมือถือที่เราใช้แล้วเราก็กดปิดอย่างนี้เวลาเราจะปิดนะกดออกไปนอกจอ อ่าเนี่ยกดข้างบนเนี่ยอ่า มันก็จะปิดให้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่เล่นสักด่านหนึ่งแล้วกัน อ่าด่านนี้ด่านนี้คนน่าจะเล่นเยอะอ่ากดเชิญกดเชิญ ดูซิจะมีคนเล่นกับเราไหม โอ้โหอ่ามีนะครับครบสามคนมาเราจะมาดูกันนะครับคันนี้ จะได้สักกี่วิ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป test อีไอโหมดไอเมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้แต่งอะวิ่งได้ ห้าจุดหก อะรอบนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่ อ๋อนี่เราก็วิ่งนะตามไปเรื่อยๆบอกเลยว่าคันนี้แรงมากดูดิ เหมือนเหมือนบั๊กอะ เหมือนรถมัน <laughs> โอ้ยตกแบบอะ บอกเลยมันเป็นเหมือนแบบ เขาทำเป็นแบบ April Fool Day อะครับก็ คือแบบเอาปั่นอะ คือแบบรถแม่งแรงแบบเวอร์อะเวอร์มาก <laughs> แล้วรถเลี้ยวไม่ได้อะ คือถ้าใครเล่นจะรู้เลยว่าแม่งเลี้ยวไม่ได้เว้ยรถคันเนี้ย แล้วถ้าเราไม่กดน็อตอะมันก็จะวิ่งแบบแปดสิบเก้าสิบพอเรากดน็อตปุ๊บใช่ป่ะ เลขมันก็จะเปลี่ยนไปเลยแบบ ขึ้นไปเรื่อยๆอ๋อเออ เล่นเล่นยากมากบอกเลย อ่ะเราก็ออกไปเลยดีกว่า คงคงไม่ถึงไม่ถึงฝั่งอ่ะเราไปเล่นโหมดที่ สำหรับรถคันนี้มันจะเล่นได้ดีกว่า อืมแล้วกดปุ่มโฮมแล้วกดนี่ ก็ท้าไปเลยนี่ นี่ครับก็จะเป็นแบบ เร่งเครื่องโชว์นะพี่ ไม่รู้นะว่าเขาตั้งเอาฮาหรือเปล่านี่ดูมาเฮ้ยแข่งกับมอไซค์ แล้วเถอะมันจะแค่ไหนกันเชียว ก็มาดี สี่จุดสอง เท่ากับคันสิบสองล้าน แม้แต่พี่ยังเหวอนะครับ วิ่งได้สี่สิบสอง สี่จุดสอง นี่คือน่าจะ น่าจะเกือบเร็วที่สุดในเกมแล้วปะ ขออีกที ถ้าแต่งเต็มเต็มดีๆนี่พี่ว่าน่าจะถึงอยู่นะ สี่จุดหนึ่ง อ่ะ นี่ก็แต่งสุดแล้วปะ ดูดิ กดน็อตอะวิ่งบนน้ำได้แบบ easy มาก คิดว่าเรือ รถไรแรงจัง เลี้ยวไหมเดี๋ยวดูสภาพในการเลี้ยวนะ พี่กดแบบเลี้ยวซ้ายสุดเลยนะ นี่คือสภาพในการเลี้ยวของมัน <laughs> คือบาปมาก เดี๋ยวเราวิ่งแบบ อุ้ย สักรอบมาสิ โอ้ ดูดูรถคันใหญ่นะรอบนี้ มา มาดูกัน จะเร็วสักแค่ไหนกันเชียว โอ้ สี่จุดเก้า ทำไมรอบนี้ช้ากว่ารอบที่แล้ว อ่า เดี๋ยวเราลองอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า เหมือนเมื่อกี้มันจะดูเฟลเฟลฮะ แล้วเดี๋ยวก็พอละ เคนแค่สอนคร่าวๆเนาะ เรื่องอีเวนต์อะไรพี่ก็คงไม่สอนนะครับ ก็คงอาจจะแค่รีวิวรถเฉยๆ โอ้โหเหยียบไปหกร้อย อื้อหือ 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 โอ้โห เร็วมาก อ๋อไม่มีใครรับเราเลยเหรอ หรือไง อ่า ถ้าเป็นกดแบบ เค เอ็ม เอช นะครับ เรามาดูว่ามันจะวิ่งมาประมาณเท่าไหร่ เค เอ็ม เอช น่าจะพันเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห แรงมาก น่าจะบ้าไปแล้ว เขาน่าจะเป็นแบบทำขำๆแล้วล่ะ อันนี้ คันนี้นะครับ เท่าที่พี่ดู น่าจะอีกวันสองวันก็น่าจะปรับมาให้เป็นแบบกากๆเหมือนเดิมแล้ว อ่ะ ก็คงไม่มีอะไรแล้ววันนี้ มา พูดนิดๆหน่อยๆแล้วกัน ก็แบบเอออยากให้มาลองเล่นดูนะ เปิดใจเล่นเกมขับรถกันดูบ้างนะครับ ก็สนุกดี พี่ก็ เออแบบเบื่อโจโจ้แล้วเล่นอย่างอื่นบ้างก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ บ๊ายบายจ้า